นะครับเราเริ่มต้นกันที่วัดระฆังโฆสิตารามครับ
วัดระฆังโฆสิตาราม สร้างในสมัยอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดบางหว้าใหญ่ ในสมัยธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างพระราชวังใกล้กับวัดบางหว้าใหญ่ โปรดเกล้าให้ยกเป็นพระอารามหลวงและเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช ในสมัยรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยาเทพสุดาวดี พระเชษฐภคินีของรัชกาลที่หนึ่งทรงมีตำหนัก ที่ประทับอยู่ติดกับวัด ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดร่วมกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ระหว่างการบูรณะได้ขุดพบระฆังลูกหนึ่งจึงโปรดเกล้าให้นำไปไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยทรงสร้างระฆังถวายวัดบางหว้าใหญ่แทน5ลูก จากนั้นได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดระฆังโฆสิตาราม
สำหรับผู้ที่มาไหว้พระที่วัดระฆังนะครับก็มีความเชื่อกันว่าจะทำให้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ชื่นชอบครับ